นี่คือเรียกว่าต้นว่าน้ำค่ะ อันนี้กินได้ลูกว่าน้ำค่ะนี่เพิ่งจะ
อ๋อ
มีลูกนะคะ เดือนเมษาถึงจะสุกค่ะนี่
ว่า
ว่าน้ำค่ะ เหมือนกับว่าที่บนบกเราอ่ะ ที่บนบกมันจะเป็นต้น
อ๋อ
อันนี้มัน
เขาระบมหน้างานเนี่ย
เป็นต้น เล็กๆค่ะ เป็นว่าน้ำ
มาแล้วมาเลย
น้ำท่วมไม่ตายค่ะ ครึ่งบกครึ่งน้ำอันนี้
สามพันโบก
เดินไปไหนคะเดินไปไหน อ่ะเดินไป
ตอนขึ้นบนเนี่ย
เดินมาด้านนี้นะคะ
นี่ไงพี่เขา
เออ
นำทาง เห็นปะ เดี๋ยวพี่เขานำทาง
ขึ้นเลยค่ะ
พี่เขา วันนี้วันเสาร์งานมีเด็ก
ค่ะวันเสาร์นี่ เด็กก็มีค่ะนักเรียน
สามพันโบก
ถ้าออนพกรองเท้ามาถูกต้องแล้ว
นี่หลุมหัวใจ
นี่รูปหัวใจ
ยังค่ะยังไม่ถึงหัว
ใส่
<laughs>
ใจยังไม่ถึง
สบายนี่รูปหัวใจ
มันจะมีหัวใจคู่หัวใจเดียว
อ๋อ
ร่องแก่นแคนยอนหินหัวสุนัขค่ะบูไม่ขี้เมาค่ะ ก็สระน้ำมรกต
เฮ้ยเป็นภาระกว่าไหมก็จะเป็นภาระนะ
คือส่วนนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะคะ เรา
อ๋อ
ไปยืนอยู่ตรงนี้ค่ะถ่ายรูปแต่กล้องอยู่ด้านนี้ค่ะถ่ายรูปลอดรูมา
อ่ะ
มันจะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ
นี่
จะอยู่ตรงนี้
<laughs> ตากล้องอ๋อมันเป็นเงาเหรอ
เราไปนั่งตรงนี้ค่ะตากล้องอยู่ด้านนี้ค่ะตากล้องอยู่
อ่ะ
อันนี้จะลึกไหมพี่
อ๋อ ไม่ค่อยลึกค่ะมาประมาณมิตรกว่า
อ๋อให้พวกเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
จะยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
โอเค
ตากล้องจะอยู่ด้านนี้นะคะ ตากล้องมาด้านนี้ค่ะ มาถ่ายลอดรูไปมันจะเป็นสามเหลี่ยมค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
<laughs> พี่เหรอต้องเป็นตากล้อง อ่ะถ่าย
นี่ค่ะ เราจะถ่ายลอดรูไปอย่างนี้ค่ะ เอาลง
สระมรกต
ท้ายสองตัวสามตัวพอละ
เราสามารถนั่งเรือไปเที่ยวจุดอื่นได้ โบก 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 โบก
อันนี้จะเป็นหัวใจคู่นะคะ หัวใจสองดวงค่ะ เรามายืนอยู่ตรงกลางถ่ายรูปนะคะ จะได้เห็นหัวใจคู่ค่ะ ยืนอยู่ตรงกลางถ่ายรูป
เนี่ยลูกหัวใจเนี่ย นี่ลูกหัวใจเนี่ย เนี่ย เราต้องยืนตรงนี้
ภาพนี้สวยนะ
ใจเนี่ย
เดี๋ยว
กูจะบอกเขาให้คือถ่ายไปหน่อยเถอะ
อย่างนี้ยังไม่
ไปดูหัวใจคู่ไหน
นี่ยังเป็นรูปหัวใจเลย
ถ่ายวิดีโอเหรอ นี่ไง
เอาไปยืนอ่ะเนี่ย
นี่หัวใจคู่
อ๋อ
นี่ไปยืนตรงนี้ตรงนี้
เออ สวย
นี่ยืนตรงนี้
เอาแสงให้มันหน่อยต้องบังแสงหน่อยนี่ชัดกล้องหน่อย
หัวใจคู่
ใช่ไหม
อ้าวเรือหายไปแล้ว อุ๊ย เมื่อกี้เรือออกหายไปไหน
เออเฮ้ย ใช่
<laughs> ทำไมไปเร็วจัง
เออ ใช่ใช่กี้เสียงอยู่ไปไหนแล้ววะ
<laughs>
แป๊บเดียวเองเนี่ยเรือลำนึงเนี่ย ล่องอยู่ที่เนี่ย
ใช่
นี่มีปลาด้วยอ่ะลุงตี
ใช่ปลาน้ำมันท่วมปลามันขังค้างอยู่ในนี้
อ่ะแล้วมันก็ออกไปไม่ได้อะดิ
ออกไม่ได้ก็อยู่ในนี้ก็อยู่ไปจนกว่า น้ำจะแห้งหมดอ่ะ
<laughs> จนกว่าน้ำจะขึ้นอีกที
อืม
ไปมาถ่ายรูปตรงที่ร่องแก่นนะคะ
เช้าเขาจะเอารถใส่ไม้สับผม
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้สวยอะ
เงินมันช้าผมไม่ได้บอกพี่
มันนับได้ 3,000 แล้วพอดีเขาเสียชีวิตเขาก็เลยตั้งเป็นสามพันโบกให้
วันที่ 7 วันที่ 28เขามาถ่าย
อันนี้อะไรวะ
เกียรติประวัติ
โฆษณาค่ะ ประเทศนอกเขาถ่ายตรงนี้
อะไรถ่ายยังเห็นหัวสุนัขป่ะ
เขาถ่ายไปแล้วค่ะวันที่ 28
ไหน
นี่เห็นหัวสุนัข
ร่องแก่นแคนยอนค่ะที่ยื่นลงมาขวามือจะเป็นหินหัวสุนัขค่ะ
นั่นไหนล่ะ เห็นไหม เนี่ย
เห็น นี่ไง
นี่ไง อันเนี้ย
หัวสุนัขเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ย
ขวามือขวามือค่ะ
เห็นจมูกไหมเห็นตาไหม
เห็นจมูกมันจะยืดออกมาแล้วนะ
เออ เห็นนี่ไงหัวสุนัข
โอ้ยเหมือนนั่นเลยอ่ะพี่บู
ไหนวะ
นี่ไง
เออ
เนี่ยเห็นจมูกไหม
นี่
เห็นมือไหม
ไม่จินตนาการไม่เป็น
เฮ้ยใหม่จินตนาการไม่ได้เหรอ
จินตนาการไม่เป็นจริง
ไม่ได้
มายืนนี่
นี่ไงจมูกนี่ไงจมูกสุนัข
ตรงนี้เป็นหัวและ
มายืนนี่
เนี่ย
จมูกเดียวยื่นออกไปค่ะ
แล้วมีหู
แล้วดูไปที่ปลายเนี่ย
เออ
ปลายเนี่ย
ๆไม่รู้
อ๋อเออเห็นละใช่ไหมปากเป็นอย่างเงี้ย
เห็นไหม ใช่
พี่บูไงหมาพี่บูไง
เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปไหมคะตรงร่องแก่นแคนยอนแล้วก็หิน
ก้อนนี้นะไม่ใช่ก้อนนู้นก้อนนี้นะเนี่ยก้อนไกลๆเนี่ย
หัวสุนัขค่ะ
โอ้ไม่ไปหรอกลุงไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่ลงก็จะเราจะไปดูหัวเจดีย์แล้วก็โบกไม่กี้เมาส์ค่ะ
แคนยอนเนาะ
เออบทมิกกี้เมาส์
เป็นมุมนี่นางถ่ายรูป
ที่เราถ่ายโบกสองจันเวลา
นัดจัดไปนี่เดินแล้วเนี่ย
โบมิกกี้เมาส์
เราถ่ายแล้วถ่ายข้างล่างขึ้นมาข้างบน เป็นโบกสองจันหรือว่ากล้องสองจันค่ะ เดี๋ยวตรงนู้นค่ะเดี๋ยว
จัดไป
เจอแล้ว
เราลงไปดู
เดี๋ยวแป๊บนึง สะพาน สะพาน สะพาน
มีองครักษ์ด้วยว่ะ
โหน่ากระโดดไม่ข้ามแน่เลย
ไหนอะ
<laughs> ไม่มันจะมีรูปที่แบบกระโดดข้ามน้
กระโดดได้ใช่ไหม
ที่ โบกไหนที่กระโดดได้อะ
คลองของแม่น้ำโขง
พี่
น้ำลดลงไปค่ะ
ำเฮ้ยได้อยู่นะ
เอาอีกแล้วขอเตือนหน่อย
แล้วแต่ โบกโบกโบก
เรือนี้มันจะมี2ราคานะคะ500กับ1,000ค่ะค่าเดินทาง
นะ ผมถามจริงๆเลยนะฮะ
ข้างล่างค่ะจะดูศิลาเล่หาด
สามพันโบก
อันนี้มันอะไรนะ ต้องมีอะไรนะ ประเทศเราก็คือจังหวัดอะไร
มีทหารซุ่มอยู่
ก็ลาวใต้แหละไม่รู้เหมือนกันว่า
หลานเล่นไฮโลใช่ไหม
มีทหารซุ่มอยู่
อ้าว
เขมราฐเป็นเมืองอะไรวะ
เดินได้ไม่ไหลโดนจับใช่
เขมราฐก็
ถ้าขึ้นไปปุ๊บมันเรียบร้อยเลย
ขึ้นไปเดินไม่เท่าไหร่โดนจับ
เป็นกล้องส่งแน่เลย
ใช้โซน่าจับความร้อนมีอะไรเข้า
พอเข้าอุปกรณ์แบบนี้พอปุ๊บมันก็วอเลยใช่ไหม
ใช่โดน